โรงพยาบาลค่ายกวิละมณฑลทหารบกที่ 33 นะคะส่งชุดแพทย์เคลื่อนที่ตรวจสุขภาพกำลังพลในพื้นที่ห่างไกลในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเพื่อให้ทหารทุกนายเข้าถึงบริการในเรื่องของสุขภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมค่ะ ชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายกวิละมณฑลทหารบกที่ 33 เดินหน้าภารกิจดูแลสุขภาพกำลังพลอย่างทั่วถึงโดยได้ลงพื้นที่ค่ายเทพสิงห์กรมทหารพรานที่ 36 อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการให้บริการตรวจสุขภาพเชิงรุกแก่กำลังพลในพื้นที่ห่างไกลเพื่อให้ทหารทุกนายได้รับการดูแลทั้งด้านร่างกายและจิตใจอย่างครบวงจรตั้งแต่การวัดความดันโลหิตการเจาะเลือดตรวจคัดกรองความเสี่ยงตรวจสมรรถภาพปอดตรวจสุขภาพช่องปากและการประเมินสุขภาวะทางจิตพร้อมทั้งให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพและป้องกันโรคที่พบบ่อยในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกและก็โรคมาลาเรียพร้อมได้พูดคุยให้กำลังใจแก่กำลังพลนะคะเพื่อสร้างความตระหนักถึงการดูแลสุขภาพของตนอย่างต่อเนื่องสำหรับกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการบริการทางการแพทย์เชิงรุกของโรงพยาบาลค่ายกาวิละที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของกำลังพลให้มีสุขภาพแข็งแรงพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจในการรับใช้ชาติได้อย่างเต็มกำลังความสามารถและมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ